สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์และสิ่งแวดล้อม ถ้าเป็นทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อม มีดังนี้ครับ หนึ่ง เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สอง รูปลักษณ์ที่ปรากฏจะเป็นไปอย่างอิสระ ไม่อาจควบคุมให้มีลักษณะเฉพาะเจาะจงได้ สาม รูปลักษณะที่เกิดขึ้นเป็นมาอย่างไรก็ตาม เป็นไปอย่างนั้นเลยนะครับ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ สี่ รูปลักษณะและความงามมีปรากฏอยู่เฉพาะบางพื้นที่ บางพื้นที่เป็นไปตามเงื่อนไขของกฎธรรมชาติ ครับ นี่คือทัศนธาตุที่เป็นทัศนธาตุที่เกิดขึ้นมาโดยสิ่งแวดล้อม ทีนี้มาดูทัศนธาตุที่เป็นผลงานทางทัศนศิลป์ อันนี้คือมนุษย์จะเอาสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติมาสร้างเป็นผลงานทัศนศิลป์โดยยึดหลักของทัศนธาตุนะครับ หนึ่ง เกิดขึ้นมาจากความคิดสร้างสรรค์ของของผู้สร้างสรรค์ผลงานนะครับของศิลปินคนนั้น สอง รูปลักษณ์ที่ปรากฏอาจจะเป็นไปตามจินตนาการของศิลปิน สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม รูปขรุขระรูปที่เป็นในแล้วแต่กะดีไซน์ออกมานะครับ เป็นไปตามแนวคิดนะครับ สาม รูปลักษณะที่เกิดขึ้นมีการพัฒนาเป็นรูปแบบใหม่ๆ แปลกๆนะครับ คือสามารถที่จะดีไซน์หรือว่าออกแบบได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เกิดตามความคิดสร้างสรรค์แล้วก็จินตนาการประสบการณ์นะครับ แล้วก็การสร้างผลงานนะครับ สี่ รูปลักษณะและความงามมีปรากฏได้ทุกเวลาทุกสถานที่นะครับ เป็นไปตามความคิดของอย่างอิสระนะครับของศิลปินนะนี่คือความแตกต่างของทัศนธาตุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและทัศนธาตุที่อยู่ในผลงานทัศนศิลป์นะครับ